สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยกันอีกเช่นเคยหลังจากวันพักผ่อน1วันวันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้ครับเรามีตากล้องแล้ว
เย้เย้เย้
เย้แล้วก็คือน้องฟงนั่นเองข้างนอกดีใจกัน
อุ้ยมีเสียงจากทางบ้านมาด้วยด้วย
มีเสียงจากทางบ้านเสียงจากทางบ้านตอนนี้เราอยู่ในห้องส่งที่คนเยอะมากๆหยอกหยอกอยู่กันสองคนกับตากล้องเหมือนเดิมก็ต้องขออนุญาตใส่แมสจ้ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสุนัข
ห้องห้อง
น้องฝงชอบสุนัขหรือชอบแมวมากกว่ากัน
ชอบสุนัขค่ะ
เฮ้ยทำไมล่ะทำไม
มันเล่นด้วยได้เรียกมันมา
หรอแล้วแมว <laughs> แมวเรียกแล้วมันไม่มาแต่รู้หรือเปล่าว่าหมาเนี่ยมันสามารถจับโกหกได้ในขณะที่เด็กเล็กๆและลิงเนี่ยไม่สามารถทำได้อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกันนะทั้งๆที่สองสิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีสมอง
แมวเรียกไม่มา ใช่หมายไอ้นี่มากกว่า
ใช่ค่อนข้างใหญ่กว่า
ใช่
หมาเป็นสัตว์ที่พิเศษครับมันอยู่ร่วมกับมนุษย์เนี่ยมามากกว่า 20,000 ปีแล้วนะแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีพัฒนาการทางด้านการสื่อสารกับมนุษย์เนี่ยน่าจะมากที่สุดไม่แพ้กับพวกลิงหรือพวกแมวเลยไม่แปลกเลยที่ว่ามันจะเป็นสัตว์ที่ฝึกให้ทำอะไรต่างๆนานาได้เยอะมากๆอย่างที่เราเห็นอย่างเช่นอะไรล่ะพาสุนัขไป โชว์ต่างๆ
แล้วก็ เห็นสุนัขที่แบบฝึกไว้เพื่อให้คน
อ๋อคนตาบอดใช่ไหม
ตาบอดมือ
อันนี้ดีมากอันนี้แวะก่อนเลย <laughs> ก่อนจะไปต่อ
เออเออเออ
ต่างประเทศอ่ะเขามีโรงเรียนสอนเป็น academy เลยนะว่าแบบเอ้ยให้สุนัขเนี่ยฝึกเพื่อที่จะพาคนตาบอดเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างปกติสติปัญญาของหมาครับเป็นสิ่งที่น่าทึ่งเสมออย่างที่เราบอกไปและงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ชี้ให้เห็นถึงความน่าทึ่งในระดับที่มันเนี่ยสามารถจับโกหกของมนุษย์ได้
เก่งมาก
เก๋มากไม่แน่หมาอาจจะเป็นเครื่องจับเท็จในอนาคตหรือเปล่า
ไม่ต่อไปหมาของโลก
ไม่ใช่แมวแล้วตอนนี้ไม่ใช่แมวแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแมวจะครองโลกไม่หมานั่นเองการทดลองก็ไม่ยากครับจะมีถัง2ถังแล้วก็คน1คนเนี่ยที่คอยชี้ถังในถังหนึ่งเนี่ยจะมีอาหารและคนที่คอยชี้ถังเนี่ยก็จะคอยบอกหมาว่าในถังไหนเนี่ยมีอาหารแล้วหมาก็จะเดินไปตามถังนั้น
อืม มันได้กลิ่นหรือเปล่า
อันนี้ก็น่าสนใจนะว่ามันได้กินหรือเปล่า
หมามันจมูกไวมาก
ใช่จมูกไวกว่ามนุษย์เยอะมากๆนั่นเองฝึกไปแบบนี้สักพักครับเพื่อให้หมาเชื่อและเรียนรู้ว่าถังที่คนชี้เนี่ยคือถังที่มีอาหารหลังจากนั้นครับก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยมาสลับอาหารในถังแล้วคนที่คอยชี้เนี่ยก็จะไปชี้ในถังที่ไม่มีอาหารแทนก็เหมือนคล้ายๆกับหลอกหรือเปล่า
อืม
อันนี้เหมือนคล้ายๆกับการหลอกผลก็คือหมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินไปในถังที่มีอาหารซึ่งเป็นถังที่คนไม่ได้ชี้หรือว่ามันนั่นเองสามารถจับโกหกได้ว่าถังไหนมีอาหารถังไหนไม่มีอาหารรู้ได้
แต่มันเดินไปหาแต่ถังที่มีอาหาร ใช่ว่ามันได้กลิ่น
มันอาจจะได้กลิ่นหรือเปล่าอันนี้
เออ
น่าคิดนะอาจฟังดูไม่รู้สึกแปลกอะไรแต่ในความเป็นจริงก็คือถ้าเราทดลองแบบนี้ในเด็กเล็กอายุไม่ถึง5ขวบหรือว่าลิงน้อยน่ารักเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบนี้เพราะทั้งเด็กและลิงเนี่ยก็จะเดินไปตามทางที่คนชี้ซึ่งก็คือทางที่ไม่มีอาหารหรือพูดอีกแบบก็คือเด็กและลิงเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองกำลังถูกหลอกแต่อันนี้เนี่ยมันอาจจะมีบั๊กอะไรบางอย่างรู้หรือเปล่าอย่างที่น้องฟงบอก
อาจจะมี
ได้กลิ่น
คอนฟ lict อะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบว่าทำให้มันแบบเกิดแบบนี้ไอ้อย่างแต่ว่าลิงมันได้กลิ่นดีเท่าหมาไม่เนาะหมามันจลิงดีกว่า
ไม่ ลิง ลิงค่อนข้างใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดแล้วเด็กอันนี้ในความคิดส่วนตัวนะเด็กอาจจะแบบว่าเชื่อตามที่ผู้ใหญ่บอกไง
อ๋อ เออก็เด็กอ่ะ
เออ เออก็เนี่ยพอผู้ใหญ่บอกว่าอ่ะทางนี้มีอาหารนะลูกก็เลยเดินไป
เออ
มันก็เลยอาจจะทำให้กลายเป็นว่ามันมีบั๊กอะไรตรงนี้หรือเปล่า
เออ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากพอเดิมทีเนี่ยเราจะเชื่อกันว่าระดับสติปัญญาของหมาเนี่ยจะเหมือนกับเด็กเล็กๆนั่นก็คือเชื่อคนง่ายโดนหลอกง่ายแต่การทดลองนี้เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าหมาเนี่ยน่าจะมีระดับสติปัญญาที่สูงกว่านั้นเพราะการเข้าใจ concept การหลอกลวงนี่มันค่อนข้างซับซ้อนมากๆเลยทีเดียวแต่เอาจริงๆก็อย่างที่บอกอาจจะเรื่องของได้กลิ่นหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบอีกแต่ว่าหมาบางตัวมันฉลาดก็ฉลาดอยู่นะบางพันธุ์ต้องแบบตามสายพันธุ์ด้วย
ใช่ อย่างเช่นโกลเด้นรีทรีเวอร์ฉลาดมาก
เออโกลเด้นโกลเด้นนี่จะอยู่ประมาณอันดับสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดอะใน
ใช่
สายพันธุ์โลกเลยนะแบบ
แต่ถ้าฉลาดที่สุดนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาพันธุ์เล็กหรือพันธุ์ใหญ่นะทำไมหมาถึงรู้ว่ากำลังถูกหลอกอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนในระดับที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยยังตอบไม่ได้
อืม
เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับความสามารถในการรับรู้เรื่องของกลิ่นนะอย่างที่เราพูดคุยกันตั้งแต่ตอนแรกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกลิ่นหรือเปล่าหรือพูดง่ายๆว่าเวลาคนโกหกในสารเคมีในร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะสะท้อนออกมาเป็นกลิ่นที่มนุษย์ไม่ได้กลิ่น
อ๋อคล้ายๆกลิ่นฟีโรโมนอะไรพวกนี้อะ
อ่าใช่อาจจะเป็นเรื่องตรงนี้หรือเปล่าซึ่งหมาเนี่ยก็น่าจะสามารถรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้แล้วก็รู้ว่ามนุษย์เนี่ยกำลังโกหกอยู่นั่นเอง
อันนี้ไปหาข้อมูลมาขอแทรกหน่อย
ได้เลย
สายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดเป็น Border Collie
ว้าว
อันดับสองพุดเดิ้ลเลยนะ
หุ้ย
พุดเดิ้ลนี่
เจ้าดุกดิกเนี่ยนะเออเจ้าดุกดิกเจ้าดุกดิก
ตัวเล็กๆอ่ะเออ โอ้
เฮ้ยเอ้ยดีดีดี
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเดี๋ยวบอกสี่อันดับสามเยอรมันเชฟเพิร์ด
ว้าวเยอรมันเชพเพิร์ดเยอรมันเชพเพิร์ด
อืม ขอโทษเยอรมันเชฟเพิร์ด
โอเค อ่าฮะ
แล้วก็อันดับที่สี่โกลเด้นอย่างที่บอกไป
นะโกลเด้นน้องโกลเด้นน่ารัก
อืม ใช่แต่ว่าไม่น่าเชื่อเนอะว่าพุดเดิ้ลจะเป็นอันดับสอง
ใช่พุดเดิ้ลนี่ใครๆก็เลี้ยงได้นะเพราะว่าราคาค่อนข้างไม่แพง
เออมันฝึกง่ายเห็นที่เขาบอกว่ามันชอบแบบหวัดดีหวัดดีเออมันฝึกง่าย
มันน่ารักมันน่ารัก นี่อาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆแต่เราต้องไม่ลืมว่าหมาเนี่ยมันสามารถรับรู้อารมณ์ของมนุษย์ได้ด้วยการดมกลิ่น
อ๋อ ใช่ใช่ใช่หมารู้อารมณ์คนได้จริงๆเวลาเจ้าของมันเศร้ามันก็เข้าไปปลอบอย่างเงี้ยจริง
เออ ใช่รู้ว่าเอ้ยมนุษย์โกรธ มัน ใช่เมื่อเทียบกับแมวพอเราเศร้าปุ๊บวิ่งข้ามหัวเลยจ้ะเอ้ยแต่ตอนเด็กๆเคยเลี้ยงสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ล
ๆหนูก็อ๋อหนูเลี้ยงแต่หมาไทย
พุดเดิ้ลเป็นหมาที่ฉลาดจริงๆเรียกรู้เรื่อง
เคยเลี้ยงบางแก้ว
บางแก้วดุดุมากเขาบอกว่าบางแก้วเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างดุอันดับต้นๆเลยนะหรือว่าถ้าใครอยากได้แบบว่าเลี้ยงแก้เหงาเลี้ยงแก้เหงาจริงๆไซบีเรียนฮัสกี้ดี
ดู ไซบีเรียน แต่อย่าเครียดแทน
ใช่
แต่ถ้าใครอยากเครียดเราแนะนำอันนี้
บีเกิล บีเกิลบีเกิลเป็นหมาที่ถ้าใครจะเลี้ยงคุณต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆเยอะแบบเยอะมากๆเพราะมันเป็นหมาขี้เหงา เพื่อนเล่าให้ฟังเพื่อนบอกว่าเคยเลี้ยงบีเกิลตอนสมัยเรียนแล้วคราวนี้ก็ออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็ทิ้งบีเกิลไว้ในบ้านกลับมาอีกทีโซฟาเละหมดเลยมันเหงาอ่ะมันแบบ
เอ้ยไม่รู้จะเล่นกับอะไรไง
มันมีที่ก็จริงนะเพราะบ้านเพื่อนเป็นบ้านสองชั้นแต่มันก็กัดโซฟาเละหมดเลย
อ่า ก็เหงาอยู่ดี
มันเป็นหมาขี้เหงาแต่ก็นั่นแหละครับสุนัขเรา ก็เลี้ยงมันก็ควรที่จะใส่ใจไม่ใช่แค่สุนัขหรอก
ใช่สัตว์เลี้ยงทุกชนิด
สัตว์ทุกอย่าง
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
หมาเอยแมวนกเต่าหรือว่าตัวอะไรต่างๆอืม
หนูแฮมสเตอร์ตัวเล็กก็ต้องการความใส่ใจ
ใช่เราก็ควรที่จะรักและดูแลมันก็อย่าไปโกหกมันแบบนี้เราก็เอาแค่รู้แค่ว่ามันจับโกหกได้อาจจะเพราะจากกลิ่นของเราหรืออาจจะจากอาหารที่มันได้กลิ่นหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับเลี้ยงก็ดูแลรักษามันให้ดีๆเพราะยังไงมันก็คือเหมือนแบบว่าไว้ใจเราเลือกที่จะอยู่กับเราแล้ว
เออ ใช่ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ต่อมนุษย์มากๆใช่
ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมาก ครับสำหรับวันนี้รายการเก็บมาเล่าเอามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ทุกวันหรือจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองเวลา1 ทุ่มตรงครับที่เพจ PPNewsOnline แล้วก็มาดาม Channel เข้าไปดูกันได้นอกจากข่าวสารก็ยังมีรายการต่างๆมากมายเยอะจนจำไม่ได้เลยว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปดีกว่า